ยืนทั้งหินก็ได้พ่อ
ป้านี่มันวางอะไรกันเนาะติดช็อกเกอร์เต็มเลย
โอ้ชักเกอร์ตาย นี่คือสุสานช็อกเกอร์ดิชักเกอร์แต่ว่าผิดช็อกเกอร์เหรอ ลุยปลาแล้วบัด เอาเลยพ่อมองเลย ได้นำเลย นะครับสำรวจไม้ คลอง ธรรมชาติสำรวจไม้
มาอะไรยังอยู่เลย
สามแยกแล้วพ่อ เอาเลยพ่อเฝ้าดึงเลยน้ำมันตื้น เดี๋ยวติดอีก ติดอีกลงอีกดิ นั่น โอ้ยว่าบ่วิดจน วิบ่วิดจนได้วะ ติดคือเขา รอบนี้ก็เหมือนเดิม <laughs> แหติด ยังได้พอเลิกบ่
ปลาอะไรวะ
ปลาบ่ โอ้ยมันปลามันติดมันติดมักติด
ตีนแห
อ๋อดึงขึ้นเลยพ่อ ได้บ่ไว้ได้
ปลาขาว
โอ้
ปลากดสองตัว
ปลากดพร้อม เอาป่ามันมีอยู่แต่มันมักติด แหมันติด เดี๋ยวรถเปียวเนี่ยมาใส่ หรือยกไปก็ได้พ่อ ยกไปง่ายไหม